สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางนะคะ ก็จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอ่าวันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องของลักษณะและสมบัติบางประการของดิน ซึ่งถือเป็นตอนที่สองนะ ตอนที่สองตอนแรกเราก็เรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถอภิปรายและจำแนกชนิดของดิน โดยใช้ลักษณะเนื้อดิน สมบัติการจับตัวของดิน แล้วก็การอุ้มน้ำของดินเป็นเกณฑ์ ซึ่งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วว่า เนื้อดินเราสามารถทดสอบได้อย่างไร การจับตัวของดินจะทดสอบได้อย่างไร การอุ้มน้ำของดินจะทดสอบได้อย่างไรนะวันนี้จึงมีการทบทวนเล็กน้อย จำ ดินในจานทั้งสามนี้ได้ใช่ไหมคะ จานที่หนึ่งจานที่สองและจานที่สามยังเป็นจานเดิมอยู่นักเรียน นะคะดินตัวอย่างทั้งสามหมายเลขหนึ่ง สอง สาม แน่นอน เราเรียนรู้ไปแล้วว่ามันมีสีที่แตกต่างกัน ดินทั้งสามหมายเลขนะคะโดยดินที่หนึ่งจะมีสีเป็นสีน้ำตาล ส่วนดินที่สองก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ดิน ในจานหมายเลขสามก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของเนื้อดินนะคะ เนื้อดินนั้นเราสามารถ พิสูจน์ทดสอบด้วยการบี้ใช่ไหม ตาใช้ตามองแล้วก็ใช้มือสัมผัส แน่นอนทั้งสามชนิดนั้นมีความแตกต่างกันนะคะ เมื่อเราสามารถทดสอบ ด้วยมือแล้วเราก็จะรู้ว่าหมายเลขหนึ่งเนื้อดินมันจะละเอียดนะหมายเลขสองเนื้อดินมันจะหยาบ มากกว่าหมายเลขหนึ่งแล้วก็ส่วนหมายเลขสามเนื้อดินก็จะหยาบมากกว่าหมายเลข หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองด้วยกันนะคะ ทีนี้มาทดสอบในเรื่องของการจับตัวของดินเราสามารถทดสอบด้วยการปั้นนะจับตัว ด้วยการปั้น เราจะนำดินทั้งสามชนิดเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนกลม ถ้าปั้นดินแล้วเนี่ยมันเป็นก้อนกลมได้ก็แสดงว่ามันมีการจับตัวได้ดีแต่ถ้าแต่ถ้า ปั้นแล้วเป็นก้อนกลมแต่ว่ามันจะมีเนื้อดินบางส่วนแตกออก ก็แสดงว่าการจับตัวของดินน่ะอยู่ในลักษณะแค่ แค่ปานกลางนะคะแต่ถ้าเราเอามาปั้นแล้วปรากฏว่า มันไม่สามารถที่จับตัวได้เลยนั่นแสดงว่าการจับตัวของดินนั้นมันไม่ดีเลยนะคะอันนี้คือเรื่องที่เรานั้นเรียนไปแล้ว จากรูปภาพจะเห็นไหมคะว่าเราเอาดินมาปั้นเป็นก้อนกลมเห็นไหมหมายเลขหนึ่งสามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้ส่วนหมายเลขสองนั้นปั้นเป็นก้อนกลมได้ก็จริงแต่จะมีบางส่วนนั้นที่แตกออกไปส่วนหมายเลขสามโอ้ไม่ได้เลยเราไม่สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนกลมได้เลย ดูอย่างนี้เราน่าจะคาดเดาได้แล้วเนาะว่า ดินชนิดใดหมายเลขใดเป็นดินประเภทใดใช่ไหมเรื่องของการจับตัวนะคะ เมื่อเราปั้นนะแน่นอนความแตกต่างกัน หมายเลขหนึ่งจะปั้นเป็นก้อนกลมได้หมายเลขสองปั้นเป็นก้อนกลมได้แล้วก็มีการแตกบางส่วน ส่วนหมายเลขสามนั้นปั้นไม่ได้นะคะ เมื่อเรียงลำดับการจับตัวก็จะพบว่าหมายเลขหนึ่งนั้นจับตัวได้ดีรองลงมาก็จะเป็นหมายเลขสองส่วนหมายเลขสามนะคะก็จะ จับตัวไม่ได้เลยนะคะ มาดูสมบัติของการอุ้มน้ำการอุ้มน้ำก็หมายถึงความสามารถในการกักเก็บน้ำในดินนะคะ ดินแต่ละชนิดนะคะมีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ ไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูวิธีการทดสอบนะคะการอุ้มน้ำของดินนะคะว่า มันมีความแตกต่างกันอย่างไรเราลองมาดู คลิปวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะบัดนี้
สวัสดีครับน้องๆมาถึงช่วงที่สนุกและได้ความรู้กันอีกแล้วนะครับผมกับช่วงการทดลองวันนี้ที่มีชื่อว่าการอุ้มน้ำของดินนั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับก็จะมีชุดขวดพลาสติกนะครับผมแก้วกระดาษนะครับ ถุงมือนะครับ ดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะครับและสิ่งที่คุณครูต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีในส่วนของสีผสมอาหารนะครับหลอดหยด น้ำเปล่านะครับผมแล้วก็อุปกรณ์กันเปื้อนอย่างเช่นกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมและถ้าน้องพร้อมแล้วนะครับงั้นเราไปลุยกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้น้องเนี่ยนำฝานะครับมาปิด เข้าไปที่ปากขวดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ
อ่านั่นเองค่ะที่
ต่อไปนะครับให้น้องเนี่ย
ฝานะคะจะมีการเจาะรูด้วยนะ
แกะในส่วนของถุงพลาสถุงมือพลาสติกออกมานะครับนี่ แล้วก็ใส่เลยนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ย เราจะทำการทดลองที่อาจจะเกิดการเปื้อนเปื้อนที่มือได้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มือเปื้อนนั่นเอง โอเคนี่นะครับ และต่อไปนะครับผมเราก็จะนำดินแต่ละชนิดนะครับผมมาใส่ลงไปในขวดพลาสติกแต่ละใบนะครับซึ่งก่อนใส่เนี่ยให้เรานำกระดาษกันเปื้อนที่เราเตรียมไว้นะครับรองด้านล่างก่อนเลยนะครับ ก็ให้น้องเนี่ยใส่ดินนะครับลงไปจนหมดถุงเลยนะครับ เราก็จะเริ่มจากดินทรายก่อนเลยนะครับ ส่วนดินเหนียวเนี่ยไว้หลังสุดนะครับเพราะว่าจะเปิดนิดนึงนะครับผม ก็เทดินทรายดินร่วนลงไปก่อนเลยนะครับ อ่าเราก็ใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในดินเหนียวเนี่ยให้น้องนะครับใช้มือเนี่ยกดลงไปนะครับที่ขวดด้วยนะครับผม อ่าเพื่อให้การทดลองเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถถอดถุงมือออกได้นะครับแล้วก็ทิ้งเลยนะครับเพราะว่า ถุงมือของเราเนี่ยไม่สะอาดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำน้ำที่เตรียมไว้นะครับเทใส่แก้วกระดาษไว้เลยนะครับ ก็ให้เกือบเกือบเต็มแก้วเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็นำสีผสมอาหารนะครับใส่ลงไป ก็ให้ได้สีที่กำลังพอเหมาะนะครับไม่เข้มหรือว่าอ่อนจนเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำน้ำที่ผสมสีนะครับเทลงไปในขวดแต่ละใบนะครับและให้น้องเนี่ยลองสังเกตน้ำที่อยู่ในขวดดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ
นักเรียนขา ขวดใบแรกจะเป็นดินทรายนะคะ ส่วนขวดกลางจะเป็นดินร่วน แล้วก็ ขวดใบสุดท้ายนะจะเป็นดินเหนียวนะคะ ทรายร่วนและเหนียวนะ เทน้ำลงไป
ว้า ว
พอเทน้ำปุ๊บเห็นไหมว่า
ไหลลงเต็มเลยนะครับ
น้ำจะหยดลงขวดส่วนล่าง ทันทีเลย นะดูนะ เห็นไหมว่า นี่คือดินทรายนะคะ น้ำสามารถผ่านมาได้อย่างรวดเร็ว อ้าวมาดูใน ขวดกลางนักเรียนเป็นดินร่วน อ่ะเริ่มมีน้ำหยดแล้วเห็นไหม ส่วนดินเหนียวยังนิ่งๆอยู่เลยนักเรียน
ว้าวน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าในขวดที่เป็นดินทรายเนี่ยโหน้ำไหลลงมาเร็วมากเลยใช่ไหมครับส่วนดินร่วนเนี่ยก็จะมีไหลลงมาบ้างนะครับแต่ว่าช้ามากเลยนะครับส่วนดินเหนียวเนี่ยยังแทบไม่ไหลลงมาเลยนะครับผมซึ่งจากที่น้องๆได้เรียนมาวันนี้แล้วนะครับผมเรื่องของการอุ้มน้ำของดินใช่ไหมครับดินที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีเนี่ยก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาช้ามากๆเลยนะครับอย่างเช่นดินเหนียวนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่อุ้มน้ำได้น้อยนะครับอย่างดินทรายเนี่ยก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านลงมาได้เร็วนะครับผม
อ่าโอเค เป็นไงคะนักเรียนเราจะจากจากการทดลองเมื่อสักครู่จะเห็นว่า ดินทรายนั้นอุ้มน้ำได้ไม่ดีเลยเพราะว่าน้ำมันผ่านได้ง่ายส่วนดินเหนียวน้ำไม่ยอมผ่านเลยนะแสดงว่าดินเหนียวนั้นมีสมบัติในการอุ้มน้ำได้ดีนะคะ แน่นอนนะคะ การอุ้มน้ำของดินทั้งสามตัวอย่างมันก็เลยมีความแตกต่างกันนะคะ โอเค ดินอะไรเอ่ยอุ้มน้ำได้ดีแน่นอนคือดินเหนียวดินอะไรเอ่ยที่อุ้มน้ำไม่ได้ดีเลยไม่ดีเลยคือดินทราย ส่วนดินร่วนนั้นอยู่ในระดับของปานกลางนะคะ อ่ามาดูการจำแนกของการจำแนกดินนะคะ ดินที่เราพบตามสถานที่ต่างๆ จะมีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกัน ลักษณะของเนื้อดินมีผลต่อสมบัติการจับตัวแล้วก็การอุ้มน้ำของดินนะดังรูป การจับตัวได้ดีนะจากลักษณะแบบนี้ การจับตัวปานกลางนะคะ ลักษณะแบบนี้ การจับตัวไม่ดีอ่านั่นมันก็คือดินทรายใช่ไหมจะเป็นเหนียวร่วนและทราย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นำลักษณะของเนื้อดินแล้วก็สมบัติของดินเหล่านี้มาใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกดินออกเป็นสามชนิดนะคะ ได้ดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทราย ใช้อะไรเป็นเกณฑ์นะ ใช้ลักษณะของเนื้อดินและสมบัติของดินนะ เป็นเกณฑ์ในการแบ่งชนิดของดิน ดินเหนียวจะอุ้มน้ำได้มาก ส่วนดินร่วนจะมีการอุ้มน้ำได้ปานกลาง ส่วนดินทรายนั้นอุ้มน้ำไม่ได้ดีเลยนะคะ ดินเหนียวเป็นดินที่มีเนื้อดินละเอียดนะ เหนียวติดมือจับตัวได้ดีมากๆ เราสามารถนำมาปั้นเป็นก้อนกลมได้ และสามารถอุ้มน้ำได้ดีด้วย ดินร่วนเป็นดินที่มีเนื้อดินเนี่ยค่อนข้างละเอียดนุ่มมือจับตัวได้ปานกลาง อืม เรามาปั้นเป็นก้อนกลมได้ไหมได้ แต่ว่าจะมีบางส่วนที่มันร่วงใช่ไหม ความสามารถในการอุ้มน้ำล่ะก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะ ส่วนดินทรายเป็นดินที่เนื้อดินหยาบสากมือจับตัวได้ไม่ดี จึงไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้นักเรียน แล้วก็ความสามารถในการอุ้มน้ำก็ถือว่าเป็นได้น้อยอยู่ในระดับที่น้อยนะคะ อ่ะ ดังนั้นมาสรุปได้ว่านะมาสรุปได้ว่า แก้วที่หนึ่งนะคะ แก้วที่หนึ่ง แก้วที่หนึ่ง แก้วที่หนึ่งก็คือที่มันเป็นดินเหนียวนะคะ ที่เป็นดินเหนียว การอุ้มน้ำมันก็จะอยู่ในระดับที่ดีมากเลย อันที่สองนะคะ เป็นดินร่วน การอุ้มน้ำก็จะอยู่ปานกลาง สามก็คือดินทรายนะคะ การอุ้มน้ำก็ถือว่าได้น้อย งั้นดินแต่ละชนิดแต่ละหมายเลขเนี่ย แต่ละชนิดแต่ละประเภทก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน การทดลองนี้อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ไม่ตรงกับการทดลองหน่อยนะคะ นักเรียนมาดูเนื้อดินกันดีกว่า ดินเหนียว เนื้อดินจะสีดำ เนื้อดินจะละเอียด การจับตัวของดินได้ดี และการอุ้มน้ำของดินก็จะถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมาก ส่วนดินร่วนนะคะ สีน้ำตาลเนื้อดินก็จะหยาบกว่าดินเหนียว การจับตัวของดินแล้วก็การอุ้มน้ำก็อยู่ในระดับปานกลาง ส่วนดินทรายนะเนื้อเนื้อดินมันจะสีส้มๆนะคะ เนื้อดินก็จะหยาบ การจับตัวของดินก็ได้น้อย การอุ้มน้ำก็ถือว่าได้น้อยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะค่ะ นักเรียนมาเขียนวันที่นะ เขียนวันที่ เขียนเรื่องด้วย เรื่องของลักษณะและสมบัติบางประการของดิน แล้วก็เขียนนี่เลยกระดาษคำตอบรอไว้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนกระดาษคำตอบรอไว้ เพราะคุณครูจะมีคำถามให้นักเรียนได้ตอบคำถามนะคะ เขียนตามนี้เลยนะคะ เขียนตอบข้อนี้ อันนี้ไม่เป็นข้อนะ จะมีข้อหนึ่งข้อสองตรงนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นคำถามของข้อของอ่าคำตอบแรกนะคะ เด็กคนหนึ่งพบดินชนิดหนึ่ง ถ้าอยากรู้ว่าเป็นดินชนิดใดจึงใช้สมบัติเนื้อดิน แล้วก็สมบัติการจับตัวการอุ้มน้ำของดินเป็นเป็นเกณฑ์ในการศึกษาดินแต่ละชนิดดังแผนผังแผนภาพนะคะ ถ้าเครื่องหมายถูกแสดงว่าพบ พบสิ่งนั้น ถ้าผิดคือสิ่งนั้นเราไม่ได้พบ เนื้อดินหยาบ การจับตัวจับตัวได้ไม่ดี การอุ้มน้ำอุ้มน้ำได้น้อย เออ ถามว่าเด็กคนเนี้ยเขาทดสอบ ดินนั้นเป็นดินชนิดอะไร อีกครั้งนะคะ เนื้อดินหยาบ การจับตัวจับตัวได้ไม่ดี อุ้มน้ำอุ้มน้ำได้น้อยนักเรียนคิดว่าดินชนิดนั้นคือดินชนิดไหน นักเรียนเอาคำตอบเนี่ยเอาคำถามเนี้ย ไป ตอบนี่เลย ตอบเนี่ยข้อนี้ข้อแรกนะคะ สำหรับข้อหนึ่งกับข้อสอง นักเรียนอ่านคำถามนี้นะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะคะ โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมอ่านเนื้อหานะคะ แล้วก็ลองตอบคำถามดู สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ